สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
MWiTTY
จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ
สวัสดีครับ พีกวินเจริญธรรมรักษา เรียกว่าต้นข้าวก็ได้ครับ
ชื่อเฟนะคะ เฟพิชยากระจ่างวิทยาค่ะ
สวัสดีครับนาทีพีทวัฒน์อภิทักษ์
ครับผมนายอายาสถิกุลบุตรครับก็อยู่ชั้นม สี่ นะครับผม
สามเก้าวันปะ
สามสิบเก้าวัน
กดเลยกดเลย
กดแล้วครับที่ มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
ถูกครับ ถูกครับ เริ่มครับ ไปครับ ของชิ้นไหนมีราคาเท่าไหร่ ไปครับ
ใช้ตัวช่วยค่ะ
ใช้ตัวช่วยครับ ช่วยครับมาเลยครับ เร็วเร็ว
ความน่าจะเป็นหนึ่งในหกเอาข้อสองกดไงเนี่ยได้แล้ว
เอาไปละ
เอาเลย เอาเลย
กดแล้วครับ หนึ่งจุดตอบที่ ที่ ครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ
มีใคร
ล็อกห้าสิบสี่เท่ากับ
ตอนนี้เรื่องความเร็วแล้วครับ
เราไปเลย
กดแล้วครับ MWiTTY กดครับ กดแล้วครับ MWiTTY กดครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ข้อที่สองครับต้องสุ่มอย่างน้อยกี่ครั้งครับ
หนึ่งร้อยครั้งครับ
ข้อที่สามครับต้องขาย resale กี่บาทครับ
ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบครับ
เป็นคำตอบที่ที่ถูกครับ ถูกครับ
น้ำหนักหกสิบกิโลกรัมลูก จ้า
ขอบคุณค่ะน้ำหนักสามสิบห้ากิโลกรัมครับ
อ่าคือเก้ายึดฝากคิดต่อด้วย แล้วตอนนี้เราจะรู้ความเร็วต้นของตัวข้อสี่ป่ะ
ลอยนิ่งลอยนิ่ง
ลอยนิ่งโอเคได้ละใส่ ได้แล้วได้แล้วข้อสี่ได้แล้ว
ซื้อของจากแลบได้เลยนะครับจ่ายตังค์ที่แลบบอยแล้วก็แคชเชียร์ได้เลย
ใช่ จำตั้งสูงบางเจลเด่น ตัวไหนตัวนี้ปะ
ใช่ไหม ไปถามน้องว่าน่าจะ
ได้ได้
แต่ทีนี้ลูกมันจะได้เป็นล้านเลยนะเว้ย
เอาดิ
ใช่กันเถอะ
กดครับโอเคโอเค สี่ข้อเหมือนเดิมข้อแรกครับปริมาตรเท่าไหร่ครับ
เก้าจุด จุดศูนย์ห้า ลิตรครับ
หนักเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์แปด กรัมครับ
ข้อที่สองครับลูกโป่งอย่างน้อยกี่ลูกครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้าแปด ล้านครับ
ข้อที่สามครับนกชนิดไหนครับ
นกปรอดหัวโขนครับ
ข้อสุดท้ายครับตกถึงพื้นกี่วิครับ
สามสิบห้าวิค่ะ
ถูกเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์และได้ผ่านเข้าไปรอเป็นทีมแรกในรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งคำตอบนี้ครับเอาไงมั่นใจยังเป็นคำตอบที่ ถูกครับ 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 และทีมที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ MWiTTY จากมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ